สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกัน ในเรื่องที่พรุ่งนี้ครับ จะมีการตัดสินมีการพิจารณา คลิปของนายกรัฐมนตรี ซึ่งหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หลายคนก็ออกมา ต้องบอกว่า <coughs> มาพูดถึงประเด็นนี้ครับ ไอ้คนที่อยากให้นายกรัฐมนตรีไปต่อนี่ครับ ก็เอาใจช่วย ในการบริหารประเทศ เราก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่บกพร่องครับ เพราะว่าสถานการณ์ตามตะเข็บชายแดนนี่ครับ ทางรัฐบาลเองทางกองทัพเองก็ต้องถือว่า บริหารจัดการได้ดีครับ ก็อยู่ที่ช่วงในการที่จะแก้ไข ในการที่จะ ทำงาน ให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปนะครับ <coughs> ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับที่ เรามามองดูว่าสถานการณ์ถ้าเกิดว่า นายกอุ๊งอิ๊งไปไม่ได้จริงๆนะครับ ผมไม่อยากฟันธงอะไรที่ยังไม่แน่ชัดยังไม่ชัดเจน นะครับถึงกระแสต่างๆนะครับ มันจะบ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง ในทิศทางในการเป็นไปได้ครับ เราเองก็ในฐานะคนที่อยากให้บ้านเมืองมันเจริญรุ่งเรือง อยากได้คนดีๆเอามาบริหารประเทศครับ ก็ได้เอาแต่ใจช่วยนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจแทนใครทั้งนั้นนะครับ จึงเป็นบ่อกเกิดในการที่จะ ทำงานร่วมกันครับ คือหลายคนก็ อยากได้ความ เขาเรียกว่าความสะใจของตัวเองครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ย มี เขาเรียกว่ามี อคติครับเห็นต่างกับจากรัฐบาลนี้ ผมยังมองว่า นะครับในการขยับเขยื้อนของกระบวนการต่างๆนี่ครับ ที่ไปร้องปปช.ไว้นี่ครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเหตุผลต่างๆที่มันเกิดขึ้นนี่ครับ เขาอาจจะรู้อะไรลึกๆเขาอาจจะรู้อะไรว่ามันมีอะไร ที่แฝงอยู่หรือเปล่า ซึ่งเราเองนะครับที่อยู่วงนอก เราก็ไม่รู้นะฮะ ถึงรู้ครับมันก็ยังพูดไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการตัดสิน นะ ของ ตุลาการ ตุลาการเองก็ตอนนี้ก็โดนถล่มเละ ต้องบอกว่าโดนถล่มเละเลยครับ วิพากษ์วิจารณ์ไปโน่นวิพากษ์วิจารณ์ไปนี่ครับ หลายคนก็บอกว่ามันมี การ ส่งถุงขนมกันแล้วครับ พูดถึงขนาดนั้นครับ ทั้งที่ตุลาการ เองครับ ก็ยังไม่ได้ขยับอะไรนะครับ นั่นหมายความว่าความเชื่อถือต่างๆเลยครับ มันไม่ใช่ว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่เชื่อถือนะครับ กลายเป็นว่าโยนหินถามทางไปก่อนเลยครับ ตีปาหน้าไซก่อนเลย กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นกลัวว่าจะเป็นอย่างนี้ครับ คือนายกรัฐมนตรีนี่ครับ ถ้าโดนตัดสิน เหมือน ต้องบอกว่าถ้าโดนตัดสินแล้วถูกใจเขาเนี่ยครับกลุ่มพวกนี้ครับ ก็คงจะไม่มีอะไรหรอกครับ เพราะพวกนี้เองนี่ครับ เขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยคนจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะออกมาต่อต้านเขาออกมาโจมตีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อย่างที่เห็นครับ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับขบวนการพวกนี้จะไม่ออกมาเลย นะครับ มีแต่สรรเสริญมีแต่เขาเรียกว่าผลักดัน ถึงอำนาจนั้นจะมาโดยไม่ถูกต้องก็แล้วแต่ครับ คือเขาชอบ เขาได้ประโยชน์ เขาได้อานิสงส์จากการยึดอำนาจมาครับ จากการลากตั้งเข้ามาเป็นหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ครับ เป็นที่ปรึกษาเป็น สสร เป็นคนร่างกฎหมายครับ ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา ยกมือในวุฒิสภาครับผ่านร่างรัฐธรรมนูญเข้ามาครับ แต่พวกนี้ครับ แปลกอย่างหนึ่งก็คือพวกนี้แพ้เสียงประชาชน ตอนนี้ครับ เขาก็เข้าอีหลอบเดิมนั่นแหละ กติกาเขาเวทีเขากรรมการเขาครับ พอเลือกตั้งมาแล้ว แพ้เสียงพี่น้องประชาชน เขาก็บอกว่ามันไม่ดีมันไม่ชอบธรรม พี่น้องประชาชนเลือกคนนี้มาแล้วก็ไม่ดีครับ มันเป็นอย่างนั้นนะ เวลานี้เขาใช้คำวาจาเป็นอย่างนั้นครับ หรือความนึกคิดเขาเนี่ยเขาคิดอย่างนั้น ว่าประชาชนทั่วประเทศเนี่ยเลือกมาแล้วครับถ้าไม่ตรงใจกับเขาเนี่ยครับเขาก็จะมาไล่ทันทีครับ แต่ถ้า คนที่เขาถูกใจครับ เขาก็พยายามครับพยายามที่จะปลูกปั้นพยายามที่จะนะฮะ เขาเรียกว่าสนับสนุน ให้ได้มาซึ่งอำนาจตำแหน่งต่างๆครับเพื่อตัวเองก็จะมีกินกับเขาด้วย เพื่อได้อานิสงส์ต่างๆครับ นี่พวกนี้เป็นอย่างนี้ คือที่ผมบอกว่า พวกนี้คือแพ้ตลอดครับ แพ้ตลอดเพราะอะไรครับ พอยึดอำนาจ อยู่อำนาจเผด็จการมาพอสมควรครับ จะไม่เลือกก็ไม่ได้เพราะพี่น้องประชาชนกดดันนั่นก็แพ้หนึ่งแล้วครับ กดดันแล้วครับ มีการ เลือกตั้ง ได้สสมาในสภาผู้แทนราษฎร ก็มีคัดสรรกัน ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีใครจะเป็นรัฐมนตรีครับ ก็แพ้อีก คือแบบว่าแพ้ซ้ำซากนะ ตอนนี้ก็หาประเด็น ตอนนี้กำลังเสาะหาประเด็นอยู่ ว่ารัฐบาลจะพลาดยังไง ประเด็นเล็กๆน้อยๆเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งต่างๆก็หยิบมาฟ้อง หยิบมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ จนเป็นเขาเรียกว่าหัวอ่านหน้าหนังสือพิมพ์รายวันแล้วครับ ม็อบก็พากันไปนะครับร้องสารพัดที่จะร้องนะครับ นี่คือบทบาทในการพ่ายแพ้ และจะแพ้ต่อไปด้วยครับ เพราะว่าพวกนี้ มันเหลือขบวนการหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือนิติสงครามนี่ไง หวังพึ่ง ว่า หน่วยงานองค์กรอิสระต่างๆนี่ครับ จะตัดสิน ไปในทางที่ตัวเองคิด ไปแนวทางที่ตัวเองต้องการ นี่คือแนวความคิดพวกนี้ครับ มันก็เลย คลาคาซังอยู่ตอนนี้ครับ อย่าลืมว่าม็อบเองนี่จะบุกโน่นบุกนี่เนี่ยไม่เป็นผลนะครับ แต่ถ้าองค์กรอิสระนี่ครับรับเรื่องอะไรไปสักเรื่องหนึ่งนี่ครับ ต้องบอกว่ามีความหวัง จะมากก็มีจะน้อยก็มี เพื่อจับพลัดจับผลูครับ องค์กรอิสระตัดสินครับเข้าข้างนะเข้าทางตัวเองครับ เพื่อจะได้อานิสงส์เขาด้วยนะครับ ทำไงก็ได้ครับเขาไม่ได้มองว่าการที่หยุดยั้งแบบนี้การฟ้องร้องแบบนี้ครับการร้องต่อองค์กรอิสระต่างๆแบบนี้ครับ มันทำให้ประเทศชาติเนี่ยครับ การพัฒนาช้าลงหรือเปล่า ถ่วงความเจริญหรือเปล่าเนี่ย สำคัญเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ ขบวนการแบบนี้นะครับที่ สังคมจับตามองอยู่ เพราะว่า ต้องบอกว่าการจบของม็อบต่างๆนี่ครับมันจบไปแล้ว แม้แต่สนธิลิ้มทองกุลเองก็ยังไม่เล่นด้วย นั่น เขาเป็นคนเปิด การทำม็อบในเมืองไทยที่เป็นรูปธรรมครั้งแรกเลยนะ ที่มาขับไล่รัฐบาลเนี่ยครับ ส่วน14 ตุลานะครับเป็นอุดมการณ์ของนักศึกษาก็ว่ากันไปครับ แต่การที่จะตั้งม็อบ และก็ตั้งหน่วยงานตั้งสื่อสารมวลชนต่างๆครับ เข้ามาขับไล่รัฐบาลนี่ครับต้องยกให้สนธิเขาครับ สนธิวางมือเรื่องนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าสนธิมองไปข้างหน้าแล้วว่า ยังไงเสียครับพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่เอาด้วยแน่นอน นะ ยังไงเสียครับ สังคมเขาเปิดตากว้างแล้วครับ เขาต้องเอาความเป็นจริง เขาต้องเอาหลักฐานต่างๆที่ยืนยันได้ว่า มันเป็นจริงจริงๆครับ เขาถึงจะออกมาร่วม เห็นไหมฮะ สนธิกระโดดออกมา สนธิไม่พูดถึงเรื่องม็อบเลยนะตอนนี้ มันมีแต่นักวิชาการเท่านั้นครับที่อยู่หน้าสื่อ บอกว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอย่างนี้แล้วครับ ถึงจะรอด แต่นายกรัฐมนตรีก็ยังไม่รอดอีก ไม่รอดจาก ความเสื่อมศรัทธาของพี่น้องประชาชนว่าอย่างนั้นครับ คือคุณไม่ยอมรับอะไรเลยครับ ถ้าเขารอด ก็หมายถึงว่าสิ่งที่เขาทำไปน่ะมันไม่ผิด ทำไมคุณจะรับไม่ได้ล่ะครับ ถ้าคุณเอาความจริงมาตั้งและเปิดใจว่าประเทศชาติเราต้องเดินต่อไป เราต้องมีนายกรัฐมนตรีที่ทำงานได้ ไม่ใช่ว่าใครมาก็หยุดการทำงาน เบรกไว้ครับ2 เดือน 3 เดือนครับ คือประเทศชาติมันต้องพัฒนาไปทุกวันทุกวันนะ จังหวะเวลาหรือห้วงเวลาในการพัฒนาเนี่ยครับจะขาดแม้เสี้ยวนาทีหนึ่งก็ไม่ได้ครับ ทำไมล่ะครับ ไม่อยากเห็นประเทศชาตินี่มันเดินต่อไปได้เลยหรือไง อยากให้ประเทศชาติมันย่ำอยู่กับที่นี่ครับ เหมือนประเทศเพื่อนบ้านเขาเลยครับ พม่ากัมพูชานี่หรือไง อยากเป็นอย่างนั้นหรือครับ มันจะได้ปกครองง่ายมันจะไม่มีใครมา ดื้อรั้นมันจะไม่มีใครมีปากมีเสียงอย่างนั้นเหรอครับให้มันอดตายอยู่อย่างนี้เหรอฮะ ไหนบอกอยากเจริญรุ่งเรืองเหมือนญี่ปุ่นเหมือนอังกฤษเหมือนอเมริกากันล่ะ คือจะพูดแต่ปากเลยครับ คือเอาความรู้สึกของคนจนๆ มาใส่ใจตัวเองบ้างครับ ไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นนักวิชาการเงินเดือนเป็นแสน เป็นที่ปรึกษาตรงนั้นตรงนี้ครับอยู่ดีสบายครับ แต่พี่น้องประชาชนนี่ก็เหมือนปากเหยี่ยวปากกา เหมือนลูกนกอยู่ในรังครับ ต้องการอาหาร ต้องการความช่วยเหลือจากพ่อจากแม่ พ่อแม่หมายถึงใครล่ะครับหมายถึงผู้บริหารเนี่ยครับ ถ้าผู้บริหารมีโครงการดีๆครับนำนโยบายต่างๆให้พี่น้องจับต้องได้กินได้เนี่ยครับ พี่น้องประชาชนก็ลืมหูลืมตาอ้าปากได้เท่านั้นครับ คือมันเจ็บปวดมานานแล้วนะ แต่ทำไมพวกคุณไม่ปล่อยวางมันล่ะครับ ทั้งที่พวกคุณนี่ผ่านพ้นการอดอยากมาแล้วครับแต่พี่น้องประชาชนเขาอดอยากอยู่ตอนนี้ครับ ทำไมพวกคุณต้องมาถ่วงอยู่ไว้ ทำไมต้องกีดต้องกันครับ คนจนๆพอที่จะลืมตาอ้าปากได้พวกคุณก็โอ้จะเป็นจะตายเลยครับเพราะอะไรครับ เพราะอะไรผมถามหน่อยครับ อาจจะเป็นญาติคุณในบางส่วนครับ อาจจะเป็นวงตระกูลของพวกคุณ บางส่วนครับ ที่มีความลำบากครับ แต่ต้องบอกว่าพวกคุณเห็นแก่ตัวเกินไป ไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไง ทำไมไม่ปล่อยให้รัฐบาลเขาทำงานบ้างล่ะครับ ถ้าคุณบอกว่านายกรัฐมนตรีนี่เสื่อม ถึงจะตัดสินชนะถึงจะรอด แต่นายกเสื่อมครับก็เป็นจังหวะโอกาสเวลาของพวกคุณไม่ใช่เหรอ ถ้าพวกคุณแน่ใจว่ารัฐบาลนี้มันเสื่อมพวกคุณก็ตั้งพรรคการเมืองครับ เหลือไม่ถึง2 ปีด้วยซ้ำ พวกคุณก็ไปสู้ใน ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยครับ ไม่ใช่ว่าคุณสู้ในกลางถนนครับ สู้ในข้างถนนนี่ครับ วิพากษ์วิจารณ์แต่คนอื่นครับแต่ตัวเองไม่กล้าลงสนาม เหมือนคุณตินักฟุตบอลครับ บอกว่าเขาเล่นไม่ดีเล่นไม่สมศักดิ์ศรี นะ เลี้ยงก็ไม่เก่งยิงก็ไม่เข้าครับ แต่คุณเองครับเป็นผู้ชม อย่าลืมว่ามาตรฐานของผู้ชมกับนักฟุตบอลนี่ต่างกันนะ คุณอาจจะรู้คุณอาจจะวิจารณ์ได้ครับแต่ถ้าคุณเล่นจริงๆแล้วครับคุณไม่สามารถที่จะเล่นได้อย่างเขาหรอก จริงไหมล่ะ ก็เช่นเดียวกันครับ ที่ผมพูดนะครับ ยังไม่ถึง2 ปีจะมีการเลือกตั้งแล้วครับคุณลงเลยครับลงพื้นที่เลยครับ ไปบอกกล่าวพี่น้องประชาชน คุณจะจับไม้จับมือกับใครคุณจะตั้งใจจะทำอะไรครับ จะปฏิรูปยังไง จะจัดระเบียบสังคมจะจัดระเบียบประเทศชาติยังไงครับคุณเสนอต่อพี่น้องประชาชนครับถ้าเขาเห็นดีเห็นงามกับคุณนะครับ คุณก็เข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรได้เท่านั้นครับ แต่คุณนี่ไม่เอาไง คุณคอยวิพากษ์วิจารณ์เขาตลอด ว่าไอ้คนนั้นก็ไม่ดีนะนักการเมืองนี่สกปรกแต่คุณเองบางคนก็เป็นนักการเมืองครับคุณก็ผ่านการเมืองมาทางนั้นครับ โหยหาอยากเป็นสส อยากเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรครับ แม้แต่ไม่ผ่านการเลือกตั้งคุณก็จะอยากเป็น นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าคุณเองไม่กล้าลงสนามแต่คุณอยากไปอยู่ใน แนวหน้ากับเขา ชอบไหมล่ะครับ มันยุติธรรมไหมล่ะครับ คุณอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ มันไม่ใช่สังคมนิยม พอที่จะชี้หน้าไอ้คนนั้นมานั่งไอ้คนนี้มาอยู่ไม่ได้ครับ มันต้องมาจากเสียงพี่น้องประชาชน ก็อย่างที่เห็นครับ เลือกตั้งสวนี่ครับไม่ผ่านเสียงพี่น้องประชาชนมาครับ โกงกันตั้งแต่ต้น เห็นไหม ชาวบ้านเขาโพธนากันอยู่นี่ก็พูดกันอยู่ตรงนี้ครับ นั่นหมายความว่าไงครับ คุณบอกว่าเสียงที่คัดสรรมาแล้วขนาดเขาคัดสรรเข้ามาเลือกตั้งแล้วนะ ยังมีปัญหาเลยครับ แต่คุณเคยดูหมิ่นดูแคลนพี่น้องประชาชนบอกว่าเสียงพี่น้องประชาชนนี่ครับ10 เสียง100 เสียงยังไม่เท่าเสียงคุณภาพของนักวิชาการ ผู้ที่มีความรู้ในกรุงเทพมหานครเลยครับ มันก็อย่างลึกนะมันก็ได้อย่างมาตรฐานนะ ตีมาตรฐานได้แล้วว่าไอ้คนที่เสียเงิน 2,500 ไปนะครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะบริสุทธิ์ผุดผ่องในใจ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประเทศพี่น้องประชาชนเข้าไปในวุฒิสภาแล้วครับ คือเขาเห็นไง เหมือนจ้างกันไปโกงอ่ะ เหมือนจ้างกันไปยึดประเทศนะ แล้วอย่างนี้เหรอครับ ที่บอกว่า คนที่มีคะแนนเสียง คนที่มีความคิดคนที่มีปริญญาคนที่มีความรู้ จะดีกว่าพี่น้องประชาชนนะผมไม่เชื่อหรอกครับ พี่น้องประชาชนบางคนจบป.4 ครับ ทำมาหากินเลี้ยงลูกมาเป็น10 คนครับ ท่านก็เลี้ยงได้ครับ ถึงจะไม่มีความรู้ แต่ความรับผิดชอบความรักชาติบ้านเมืองก็ไม่ต่างจากพวกรับปริญญามาหรอกครับ มีหนำซ้ำครับ อาจจะมากกว่าอาจารย์ หรืออาเจียนหรืออาจมก็ไม่รู้ ที่พูดคุยอยู่ ตามหน้าจออยู่ทุกวันนี้ครับ ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายใส่ร้ายผู้บริหารประเทศครับ หยิบประเด็นต่างๆเอามาตีความเข้าข้างตัวเอง หยิบประเด็นต่างๆครับ ทำให้พี่น้องประชาชนไขว้เขวปลุกระดมมวลชนครับเพื่อให้มาต่อต้านผู้บริหารประเทศครับมันใช่เลยครับ แล้วมันจะสงบได้ไงครับ มันจะเจริญได้ยังไง ในเมื่อ องค์กรพวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ ที่สังคมครับ เชิดหน้าชูตา กลับเป็นคนแบบนี้ครับ เห็นแก่พรรคแก่พวกไม่เห็นแก่ประเทศชาติครับ ใครก็ได้ที่เป็นพวกกูครับกูรับได้หมดแต่เมื่อไหร่ครับใครก็ได้ที่ไม่ใช่พวกกูครับทำดีขนาดไหนครับ สร้างความเจริญให้กับประเทศชาติขนาดไหนกูรับไม่ได้ครับเพราะว่ากูไม่ได้ผลประโยชน์จากมัน ฉะนั้นแล้วครับ ในวันที่ 29 กระแสเนี่ยจะมายังไงไม่รู้ครับ ใครจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่สามารถอย่างรู้ ถึงจิตใจของตุลาการได้ครับ เราก็ต้องคอยติดตามว่าเหตุการณ์มันจะเกิดเป็นยังไง มันจะออกหัวหรือออกก้อย ก็คอยติดตามดูแล้วครับ เราก็ได้แต่เอาใจช่วย ภาวนาครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ ช่วยภาวนาให้คนที่เรารัก คนที่เราเห็นว่าตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติให้รอดพ้นปากเหยี่ยวปากกา ในวันที่ 29 ก็แล้วกันครับ อีกไม่นานครับ วันเดียวเท่านั้นครับ เราก็จะได้รู้ ว่าบ้านเมืองเราจะเดินไปในทิศทางไหน เราจะทำยังไง อดใจรอครับ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ